สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาไปชม ธรรมชาติที่สวยงามของสวีเดนนะคะ เดี๋ยวตามมานะคะ ว่าจะเป็นอะไรอย่างไรนะคะ ตัวดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกัน เดี๋ยวพาไปชมนะคะล้อเล่นนะคะ เดี๋ยวพาไปชมค่ะ เดี๋ยวไปชมด้วยกันนะคะว่า แหล่งที่เราจะพาไปมันคืออะไร นะคะ ตามมาเลยค่ะ ตามมาเลยตามมาเลย ตอนนี้เราก็เข้ามาใกล้แล้วนะคะ แหล่งที่เราจะมา ชมกันนะคะ ดูป่านะคะ ป่าเขียวขจีของสวีเดนนะคะ เส้นทางเล็กๆนะคะ เข้ามาถึงแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ทางเข้าเล็กมากนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ตรงป่าเขาสวยงามมากเลย ธรรมชาติสวีเดนนะคะ ลมพัดแรงแรงนะคะ จอดรถแล้วค่ะ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างนะคะ ทางไปก็จะเป็นแฉะๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราพาไปเดินไปดูนะคะ ตามมาเลยว่าจะไปชมอะไร พามาชมธรรมชาติของประเทศสวีเดนนะคะ ก็จะเดินขึ้นที่สูงนิดหนึ่งอื้ออื้ออ้ออ้ออื้ออื้ออ้อ ฮู้ฮู้ฮ่าฮ่า ระหว่างทางที่เราเดินก็จะเป็นหินแบบนี้นะคะ อู้หอบเลย ขึ้นมาที่สูงนะคะตอนนี้ ครั้งแรกนะคะที่เรามาที่นี่นะคะ First กง First กงครั้งแรก อุ้ยมีบัวแบมี หอบเลย เนี่ยนะคะ ทางเข้าป่าของเรานะคะ เป็นหินเต็มไปหมดเลย อุ้ยบรรยากาศดีดีอ๋อไม่ใช่ ธรรมชาติก็สวยมาก <laughs> โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Det är halt. Och går på andra sidan.
Tack ก็บอกว่ามันรื่นมันแฉะ เดินไปอีกทางหนึ่ง เราก็เดินมาแค่สองคนตายายนะคะ ไม่เห็นมีใครเลย มีแต่เราเดินมา ดูทางนะคะทาง หนทางธรรมชาติจริงๆเลย
Var med.
ลมก็พัดตึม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  ที่รัก เห็นแล้วน้ำตกเห็นไหมคะ สวยมากเลย เราจะพาลงไปนะคะไปชมน้ำตกกันด้วยสวยงามมากๆเลย โอ้ยโอ้ยระวังระวังระวังตกโอ้โห เฮ้ยดูวิวดีสวยมากเลย น้ำตกสวยมากๆเลย ไปอีกที่หนึ่งนะคะ เป็นด้านล่างนะคะ ตรงนี้เป็นด้านบนสุดนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไป เราจะเดินตาม ซอกเป็นรากไม้รากเมยนี่นะคะ เดินขึ้นไปนะคะ ก็จะมีคนดันตูดอยู่ข้างหลังนะคะ เดี๋ยวลองไปทางนี้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวเข้ามาทางนี้ ตรงทานน้ำไหลลงไปนะคะ ตรงนี้ อ๋อเขาจะเป็นลำธารเล็กๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ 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 จากตรงนี้นะคะ เขาก็จะไหลลงไปข้างล่างนะคะ บรรยากาศสวยงามมากๆเลยค่ะในนี้นะคะ ป่าไม้อุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะอุดมสมบูรณ์ สายน้ำ สวยงามมากๆเลย สวยงามมากๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะดูสิ ธรรมชาติสวยงาม มีสะพานด้วยนะคะ มีสะพานให้เดินข้ามนะคะ สะพาน สวยจริงๆดูสิตรงนี้เริ่มต้นนะคะ เราก็จะมาดูตรงนี้ หมุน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  ตรงนี้ก็จะลงไปนะคะ แสงไม่มีนะคะ ก็จะมืดๆเลยนะคะ ก็จะลงไปตรงนี้ ชืบชืบนะคะ ตรงนี้ที่เราเดินอยู่ตรงนี้ที่เราถ่ายตรงนี้นะคะ เป็นชั้นบนนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปชั้นล่างนะคะว่าความสวยงามจะเป็นแบบไหนนะคะนี่ก็สวยงามมากนะคะ ธรรมชาติสวยจริงๆนะคะ ป่านี้นะคะ วันนี้นะคะเป็นวันธรรมดานะคะที่เรามานะคะ ก็จะไม่มีผู้คนมากมายนะคะ ดูความสวยงามสวยๆ ไปค่ะ เราไปชั้นล่างกันนะคะ ไปดูข้างล่างกันว่าเป็นแบบไหนนะคะ